บายดีจ้าพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเลยจ้า มื้อนี้ก็เอาล้างสองน้ำเด้อลูกเด้อให้
เฮ้ล้างน้ำนี้แล้วแล้วก็ถอกน้ำหนาออกให้คือมาล้าง
อ๋อ
สบายดีพี่น้อง
น้องทอง
ทำไปที่ปลาลุงหูทุกคนเลยจ้า
เพิ่นล้างผักกันเด้อพี่น้องเด้อล้างผักอันนั้นผักสิกินกับหมูหันเด้อพี่น้องเด้อ ให้อันคลิปพี่น้องนัดล้างผักล้างมีเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังเด้อพี่น้อง สองคนเพิ่นล้างผักสองน้ำพุ่นแหละ
บ่ให้หันพันเด้อให้มันเกิดใหม่มันจะงาม
ยายก็อัน ไปหับยาย
เออ
มากินหมูอัน นำกันเด้อพี่น้องเด้อเอายาย
เออสบายดีพี่น้อง
ยายก็ยังย่านจนหน้าเหลืองอยู่ <laughs> สิเล่าเรื่องให้ยายให้ฟังทีหลังเนาะอ้น <laughs> เอาซะอ้น
สบายดีพี่น้อง
ซับบักหุ่งเจ้า <laughs>
เราเรื่องกับเจ้ากับสินาวอยู่ดอก
เออยายก็จนย่านเนาะจักสิได้เนาะเฮือนแคมทางเนาะ
สั่นเลยว่ายาย
ฮะป้า
มันมาเกาะแอวบ่
มีดบักใหญ่กอดแอวกูนี่ไหว
สองมีดสองมือเลย
มันก็เสียแต่
อันหยังพวกอันยาบ้าเข้าเฮือนเด้อพี่น้องเด้อเอออันนั้นบ่แม่นอันนั้น
บ้ายา
บ้ายาเนาะ พวกขี้ยาน่ะซะไปเนาะเคยเห็นแต่
เออตำรวจเขาไล่บ่
บ่นามันต้องไหลอีนั่นมานาอี
ไล่ผู้สาวมาบ่แม่นผู้สาวดอกเราก็เฒ่าแล้ว
เข้าแล้ว
ไล่มาแล้วก็มาเข้าซะเฮือนยายเพิ่นยายนะคะ
เล่าก็สิ
อันนั้นเพิ่นลุกนึ่งเขามื้อเช้านี่หั่น
ก็มันลูกเอานึ่งคู่มือแล้วเข่าเนาะใส่บาทเนาะ
เออ เราลุกนึ่งข้าวแล้วก็
รถเล่ารถเข้ามาก็มาแต่ว่า
มาแต่เดินแล้วมากอดกอดแออันกอดแอวยายพี่น้องเอ้ย
เออ
เท้านั่นก็สิแทงข้างนั่นสิแทงข้างนี่อยู่มีด
เอาแน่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 กอดเขากอดเขากูก็ แทงกระเดยอยู่ล่ะของมอนี่ก็ยืนอยู่วัดทีโด
ขาสั่นหยอกๆเลยเฮ้ย
ย่านแล้วเนาะ
กูถือมีดยืนอยู่วัดทีโด
โอ้ ในเลยเฮือนบ่มีหัวเนาะอ้นค่อยว่าเนาะ
จักสิเฮ็ดในใด
มันเข้าง่ายหั้นนะเนาะ
อุกอ่างอะไรนี่เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดก็บ่ได้และดินอันเป็นอันนั้นเนาะ
เออเฮ็ดบ่ได้อีกคันบ่อันนั้นเฮ็ดอัน
ฮะ
อันหยังเฮ็ดล้อเลื่อนหั่นเด้ได้พับเข้ากันพับเข้ากันหาได้แน่น่ะหา เฮ็ดล้อเลื่อน
แต่เกิดมาบ่เคยเห็นแต่คือหากเห็นมือนี่
อันก็เห็นมื้อนี้เพิ่นว่าได้
โจรนี่ก็ดี มันหากก็บ่คือโจรเบิ่งไปเบิ่งมา
เอา
หน้าตาดีได้
หน้าตาดีหมดได้
งามได้
เจ้าก็เห็นบ่
ก็บ่ว่าบ่งามก็สิงามเจ้าดอกก็ต้นโตมันก็เกี่ยวก็ลอยอยู่
บ่เลยแม่เว้าให้ฟังเนี่ย มันนุ่งเครื่องก็อันน่ะดีบ่แม่
อืม
นุ่งเครื่องก็ดีอยู่
นุ่งเครื่องสะอาดสะอ้างอยู่เพิ่น
ซึ่งตะกะโลน้อยขาวมันนุ่ง
เออ
อ่ะ
อันดีแต่อันนั้นสู้กันกับอ้ายข่อยอ้นเอ้ยสู้กับอ้ายวัดข่อย
บักวัด
เออ
คันใต้มันบักวัดใต้
ถึงเออถึงมีดก็แม่นผู้นั้นแหละสิถึงมีดสู้กันเด้ซะ
คือว่าไปเกาะแอวเจ้ามีคนไล่เพิ่นบ่
เออก็มันหันไหลก็ยังว่ามันไหลก็ยังว่า
ไล่แล้วก็อยากให้แม่เฒ่าซอย
บักอันนั้นไหลมา
อันหยังผู้เมายาบ้านั่นเห็นป้านั่นกันน่ะกำลังย่างสิ ไปเฮ็ดเวียกยามมื้อเช้า
มันไปเฮ็ดเวียกเฮือนเจเจได้วัน
เลยไปอัน พ่อซะคนยาบ้านี่มันเลยไล่มามาเป็นเมียข่อยมาเป็นเมียข่อย มันไล่ข่มขืนเอาเรา
บ่ได้อยากได้เงินได้มันแล้วก็มีธงพายอยู่ก็มันก็บ่ได้เอาธงเอาเพียง
เออ
มันก็บ่เอาเงินได้แหละมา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 เป็นเมียข่อยมาเป็นเมียข่อยบัดนี้
เอามา
เออ
มันเว้าว่า
มามาข่อยมักเจ้านี่นี่ผู้นี้มักข่อย
อืม
ข่อยมักเนี่ยแต่มันตามหลังมาโลด
เออแต่ญาติเนาะ
ข้อยก็โอ้ย
เห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์
เอ้ย บ่ฮู้ได้ บ่แม่นคนบ้านเฮา
มาแต่ไสได้สองคนน่ะ
นายนะก็แก่แล้วนะคน
คนก็สับไว้แสงพุ่นแหละเนาะ
ว่าจักน้องแสงพุ่นแหละ ผู้สาว คันผู้สาวอันนี้สิก็ใครได้ดอกเนาะ อันนี้โลด จักว่าได้นะ จักมันเป็นว่าได้
เพิ่นก็ยังย้านอยู่ หน้าจนซีดจนเซียวไม่เท่ากัน
อันนั้นเนาะ หัวใจยังเต้นอยู่
เออ ยังตกใจ ยังตกใจบ่หายอยู่ ทางสาวอ้นก็สิสับนี่นะพี่น้องเด้อ ฟังยายเว้าโตแล้วก็ สาวอ้นก็สิสับหมากหุ่ง
ระวังเด้อผู้เฒ่านะ สำคัญเด้อ อย่าใส่เด้อทองอะเด้อ
เราแฮงบ่มีฮอดทองใส่ เราสิใส่ ย้านได้ผู้เฒ่าใส่ทอง
คันแม่นมีหั้นนะ ผู้เฒ่านะนะ ส่วนมากเขาอยากไปหาคนผู้เฒ่า
เนาะ
ไม่เพียงมาเขาก็นุ่งเสื้ออันนี้ธรรมดาเนี่ย
ใส่ทรัพย์สินอิหยังมันแฮงจี้เอาไปเลย
ล้างดีๆ ได้ลูก ผักสลัดผักอันนะฮะ ทางนั้นก็ล้างผักยังบ่ทันแล้วพี่น้อง น้องนัดก็ล้างผักล้างหยังกับน้องทอง นั่นแหละ ล้างมันแล้วเด้อ
สิตำบ่อำพุง
ตำกินกับหมูปิ้นมันจั่งแซ่บ แล้วก็อันน่ะพันแหน่
เอาดีกว่าบางนะ
แล้วก็อันหยังเฮ็ดแจ่วหวานนำพันเนาะ ทางสองไอ้น้องก็ล้างผัก
ยามแลงแล้วแดด
ตากแดดเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้มันยังแดดอยู่เนาะ อ้นเนาะ
ตอนเช้าของผม
คันยามมื้อเช้าเลย
พอตะเว็นมันตกดินลงไปทางนี้เด้
เออ มันก็แดด หักเย็นเนาะอยู่นี่เนาะ ลมมันล่วงเนาะ ลมล่วงเด้ เดี๋ยวอ้นน้อยมานี่ก็สะอาดแล้ว อ้นน้อยมานี่ก็
มันแห้งบ่
แม่น เพิ่นสิมาอยู่นำนางอ้นบัดนี้ อยู่เลยบ่อ้นเพิ่นมานี่
บ่ มาทำอันนี้ซื่อๆ เขาก็อยู่ยังเพิ่นยังสิได้เมือเขาไปสวรรค์เอาของอัน
อันนั้น
FC ฝากมาให้แน่
เออ
วันจันทร์สิได้ออกไป แล้วก็ลบมาอีกเพิ่นว่า
อ๋อ
ไปเอาอันนั้น
เอาของฝาก
มันช้อนเด้
ชอดแล้ว มันบางๆ ขันย่ำเนี่ยพอย่ำก็ได้ตาย
พังมันได้โป่งๆ อยู่คน
หมากหุ่งโป่งเนาะ
ได้ทางใจมันก็ได้
เอาอ้นซอยบ่ เออ เออ ซอยสั้นๆ นั่นน่ะใครแน่ เอาทางใจมันก็ได้ โอ้ย มันบ่อันนั้นดอก สิกินไปจักหลายกระดักกระเดือเนาะ มันมีเท่าเฮานี่นะว่า ลูกไปทางใดเลยจ้ะ
อยู่ในห้อง
น้องลุงก็อยู่ห้อง อันนั้นแหละ อันเบิ่งละคลิปกันหน้านะ มันลงคลิปแล้ว
ลงคลิปหนึ่ง เพิ่นซื้อเอ็มร้อย
เออ
แพ็คหนึ่ง ไปสู่กันกิน
เออ ล้างอีกเด้อลูกเด้อ ล้างอีกเด้อ น้องนัด ล้างอีกน้ำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นล้างอีกน้ำหนึ่ง ล้าง บ่มีขี้ดินไว้ในชามนะ ล้างสองน้ำพู้นแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เบิ่งน้องนัทล้างผักล้างหมี่กับยายเว้าเรื่องโจรอันยาบ้าเข้าเฮือนเข้าซานมื้อเช้านี่ยายก็ยังขวัญเหี่ยเสียหายอยู่ เดี๋ยวสิผูกแขนเอายายจักเล็กจักน้อย <laughs> เอิ้นขวัญมาเนาะ <laughs> ทางสองเอ้ยน้องล้างผักกับผมพี่น้องเอ้ย
บ่ฮ้อนบ่ทอง
ล้างสะอาดสะอาดเด้อ
อันนี้เขาล่างเทละใบแล้วเขาล่างเทละใบแล้วน้ำเดียวกัน
ไวๆแน่มันแดดลูก อ๋อเออ
เพิ่นปล่อยผมแล้วเพิ่นบ่ฮ้อนบ่
ยังว่าอะไรเพิ่นอยากเฮ็ดคือผู้สาวเองได้น้องทองก็ได้
นั่นแหละ
งามได้สวยจ้ะ
เพิ่นก็อยากงามไปใส่น้องนัทว่า
อยากเป็นผู้สาวแล้วได้
อยากเป็นสาวแหละ <laughs> เฮ็ดผมยาวอีกพี่น้องเอ้ย
อยู่40 ปีเลยอยากเป็นสาวแล้ว
เก่าป้าเนาะ
แต่เฮิงนะ
มะฮุ่ง
มันยิ่งใหญ่ไว
คักอะไรเนาะ
บ่ได้เฮิงสักเดียว
ข้าวเดียวได้ มันสิหึงได้
คันมือยำเอาบ่ได้หลายปานนี้ดอก
อีหลีอะไรน้อยๆเดียวได้คันมือยำอันนี้ได้หลายเติบ เออหลายอยู่ส่ำสิกินเลยนะของ
นี่แหละเขาตำ10,000ก็ที่กิน
โอนน้อยออกมาแล้วโอนน้อยออกมาแล้วบ่
20
บ่
30โอ้
ได้เด้30
30ละ
2,000 กีบอันนี้
<laughs>
หมากหนึ่งเนาะ
ออกมาแล้วคุณกำลังซื้อพิซซ่าอยู่
เออ ถ้าอ้นน้อยค้อนซะ แล้วจังกิน
เรียบร้อยแล้วบ่เรื่องหุยมาแล้วบ่
มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรื่องหุ่นพอดีกินเลยนี่ฮะ บ่มีไขมัน
พันข้าวปุ้นแซ่บ
พันนะนี่เฮาซื้อครบหมดแล้วเฮาสิเฮ็ดแก้วพันข้าวปุ้นเออ
ข้าวปุ้น อืม ข้าวปุ้นแล้วแซ่บ
พันให้เจ้ากินพันข้าวปอกข้าวปุ้นให้เจ้ากินนำ ล้างแล้วแล้วบ่ทางน่ะ แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เออ
ถามเขาเองว่ะ
ล้างถาดไว้เด้อบัดนี้ฮะ ซุ่มลงรถแม่น เออ พอเก็บถุงยางก่อนไปท้องไปลูกไป ท้องมาพี่ก่อนสามาลาคลิปก่อนจะไปเก็บ <laughs> อ่ะเพิ่นก็สิได้ลาคลิปเลยพี่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks เด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า
เอาสาวอ้นบ๊ายบายแน่ เอายายบ๊ายบายนะยายยังตกใจอยู่